ทำบุญใหญ่ให้ร่างไร้ญาติจูนกษมา ทำบุญใหญ่ พร้อมเผยเลขเด็ดให้คอหวยเสี่ยงโชคลุ้นตาม เรียกว่าเดินหน้าเดินสายทำบุญให้กับศพไร้ญาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่อินและสบายใจที่จะทำอย่างต่อเนื่องสำหรับคุณแม่ลูกสี่ อย่างคุณจูนกษมา ภรรยาพิธีกรอารมณ์ดีของคุณเปิ้ลนาคร ที่ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเผยว่าได้ไปทำบุญใหญ่ให้กับร่างไร้ญาติ ด้วยการทำบุญเลี้ยงพระและจัดเลี้ยงอาหารชุดใหญ่แบบจัดหนักจัดเต็ม ทั้งยังไม่พลาดที่จะให้เลขเด็ดให้คอหวยได้เสี่ยงโชค ได้ลุ้นไปตามๆกัน โดยจูนได้แชร์ภาพการทำบุญผ่านช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับลงข้อความบอกว่า ทำบุญใหญ่ให้กับพี่ๆไร้ญาติให้แล้วนะคะ อนุโมทนากับผู้ใจบุญที่ร่วมมากับแม่จูนด้วยนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้ว อย่าลืมเอ่ยชื่อสกุลวันเดือนปีเกิด และกรวดน้ำลงดินด้วยนะคะ สาธุ สาธุ เรียกว่างานนี้หลังจากแม่จูนกษมาค่ะแชร์โพสต์ออกไปท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาสาธุ กับแม่จูนกษมากันคับคั่งเลยทีเดียวละค่ะ กับการทำบุญใหญ่ให้ร่างไร้ญาติในครั้งนี้ ขออนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ
308 306 603ฉันคิดว่า308 308